หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีการคุยลับหลังคุยส่วนตัวไหมไม่มีการคุยลับหลังคุยส่วนตัวกับใครทั้งสิ้นนะคะที่ที่พูดถึงไปไม่มีแล้วไม่มีจะไปซบอกข้างบ้านหรือจะไปอะไรไม่มีค่ะ ไม่มี งงมากข่าวนี้อีกได้ยินมาเพราะมีคนเริ่มพูดแล้วก็เลยวันนี้ก็เลย ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ไลฟ์แล้วเธอภูมิใจกดตะกร้าหรือยัง กดตะกร้าก่อน คือกะว่าจะไม่ไลฟ์แล้วเพราะมันเป็นเรื่องไร้สาระมากสำหรับส่วนตัวนะ แต่เอ้าอยู่ดีๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา ฉันไม่เข้าใจอ่ะ ไปเอามาจากไหนกันน่ะคือข่าวลือนี่มันคือข่าวลือจริงๆเนาะมันทำร้ายคนจริงๆนะเธออืม แม่พูดชัดมากไทยแลนด์แม่ไม่ได้มีปัญหากับพี่วัดด้วยพี่วัดก็พูดแล้วนี่ว่าไม่ได้มีปัญหาประเด็นอะไรกับแม่ เออ แม่ไม่ได้ทะเลาะกับพี่วัดอะเธอพี่วัดก็พูดถึงแม่ว่าไม่ได้มีปัญหาถูกไหมอะถ้ามีปัญหากัน แม่ก็โดนเรียกไปเคลียร์แล้วหรือไม่ก็ถ้ามันมีปัญหาที่แม่แบบทำอะไรผิดรุนแรงร้ายแรงขึ้นมาเธอว่าฉันไม่โดน story ส้มเหรอ ฉันโดนแน่เหรอฉันว่า <laughs> นึกออกไหมเออนี่มันไม่มีไงก็จะให้มีให้ได้แล้ววันนี้มีคนไปโพสต์ปั่นว่าแม่เป็นคนแบบยุแยงคนในกองให้แบบมีปัญหากันบอกมันตลกมากอันเนี้ยคือแม่คิดว่าแม่จะไปแจ้งความด้วยเรื่องนี้เพราะว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็หมิ่นประมาทแม่ อืม แม่ไม่รู้ค่ะแม่แม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไงอืม หรือหนีไปทำหน้ามา <laughs> ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ คือคิดว่าน่าจะต้องแบบปกป้องตัวเองอ่ะเพราะคนไม่เข้าใจอ่ะหรือคนที่แบบไม่ได้ตามงานอ่ะ อย่างเพื่อนแม่หลายคนที่เขาแบบไม่ได้อยู่ในวงการนางงามแต่เพราะเขาเห็นแบบมีคนแคปมาให้พวกเขาดูคนในวงการเพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็ไม่กล้าถามตรงๆอ่ะนะเขาก็มีถามคนใกล้ตัวมาบ้างอะไรมาบ้าง นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งเป็นฟรีแลนซ์ มีงานถึงเข้าไปนะคะหรือถ้าวันไหนว่างอยากจะเข้าไปดูงานก็ขอขอไปทางพี่วัดเอออย่างครั้งที่แล้วแม่ก็พิมพ์ไปบอกว่าเออวันนี้แบบอยากเข้าไปดูงานจังเลยค่ะขอขอแบบว่าเออขออนุญาตพี่วัดแบบเข้าไปดูงานนะคะคือแม่ก็จะมีมารยาททำตามขั้นตอนตลอดเธอก็จะบอกพี่วัดบอกอะไรพี่วัดบอกเออเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เด็กดูที่นั่งไว้ให้คือคือเนี้ย เรื่องมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเธออะอย่างเนี้ยก็มีคนบอกว่าบอสก็พูดแล้วว่าไม่ได้มีปัญหากับแม่พี่วัดก็พูดแล้วเนี้ยก็มันไม่มีอะถ้ามันมีมันก็มีไปแล้วสิ แม่ติดผู้ชาย ผู้ชายที่ไหน <laughs> ผู้ชายคือ คือใครคะ อ่ะกดตะกร้าก่อนไปไปเร็วช่วยดูของก่อนไม่มีใครกดตะกร้าเลยอ่ะทุกคนกดตะกร้าให้แม่หน่อยสิไปเร็ววันนี้มาไลฟ์ขายของแล้วนะคะมีแต่คนนะอยากดูดราม่าแต่ไม่ได้มีคนอยากซื้อของ อ่ะเดี๋ยวใกล้จะถึงรอบชุดประจำชาติแล้วเดี๋ยวจะปล่อยแล้วดีไหมดีไหมคุยกันอีกแป๊บนึงเนาะอ่ะทุกคนก็จะได้ชัดเจนไปเลยว่า เรื่องที่เขาโพสต์อยู่ในกลุ่มไม่จริงคนนั้นนะแม่คิดว่าแม่จะเอาเรื่องนะ อืม ไม่ฉลาดนะเข้าใจได้แต่ไม่ฉลาดเงียบๆได้ไหมไม่ใช่ตะโกน หรือไปรับเรื่องใครเขามามาปั่นอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ แล้วเธอกำลังจะเดือดร้อนด้วย คือแม่เป็นคนที่แบบไม่ได้อยากเอาเรื่องใครนะเอาจริงๆแต่พอมันมีเรื่องแบบนี้มันรู้สึกว่าเราต้องปกป้องเกียรติของตัวเองเราต้องปกป้อง ชื่อเสียงของตัวเอง ทุกคนใครที่อยู่ตรงนี้ไปแก้ข่าวให้แม่ด้วยนะคะว่าแม่ไลฟ์แล้วว่าเรื่องอะไรมันเป็นอะไรแล้วมันจริงหรือไม่จริงยังไงก็คือจากปากแม่ เรื่องเงินเงินทองทองไม่มีแม่ไม่สามารถถือเงินขององค์กรได้เพราะแม่เป็นฟรีแลนซ์ ไม่มีหน้าที่ในการถือเงินเพราะฉะนั้นเรื่องเงินทองจัดตัดทิ้งได้เลยถ้าเป็นเรื่องเงินทองขององค์กรไม่มีนะคะ โดนไล่ออกมาไหมไม่ได้โดนไล่ออกค่ะ แม่เป็นฟรีแลนซ์เป็นลูกจ้างรายวันเป็นลูกจ้างรายโปรเจกต์ มีงานถึงเข้าไปนะคะ wrap up ให้เลย มีปัญหากับบอสไหมไม่มีนะคะส่วนตัวนี้ยังไม่เคยทะเลาะกันนะคะไม่เคยทะเลาะกันแบบ เนี่ยที่กระเทยลือกันเนี่ยยังไม่เห็นนะคะยังงงเลยค่ะเอามาจากไหน ฉันยังงงเลยฉันไปทะเลาะกันตอนไหนนะคะ เพราะงั้นใจร่มๆนะคะกระเทยขา อืมแม่ยังแบบว่างงกับข่าวนี้อยู่เลยเนาะ ไม่พูดไปเรื่อยนะคะกระเทยเรื่องนี้มันมีผลกับความเสียหายของชื่อเสียงแม่แม่ต้องออกมาพูด คิดว่าต้องแจ้งความแหละเพราะหนึ่งมันเกี่ยวกับลูกค้าด้วยดันแคปรูปที่แบบมีลูกค้าแม่ไปอ่ะแชร์ไปในนั้นน่ะมันทำให้คุณเขาเสียหายด้วยนะนั่นน่ะแล้วข้อความพวกนั้นน่ะมันเป็นข้อความที่ทำให้เกิดความเกลียดชังทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดความเข้าใจผิดและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอม อืมสักแต่ว่ามีเน็ตไม่ได้เนาะกระเทยจริงๆเธอ เธอจะต้องตั้งสติให้ดีกว่านี้ในการที่จะพูดถึงใครหรือจะโพสต์ถึงใครนะคะมันไม่ได้ส่วนแม่ไม่ได้มีปัญหากับพี่วัดเลยพี่วัดก็พูดแล้วอันนี้อีกเรื่องนึงนะคะเคลียร์ให้ชัดนะใครจะแคปก็แคปไปเลยนะคะ แม่เป็นฟรีแลนซ์ด้วยไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินไม่ได้ทะเลาะกับพี่วัดนะคะ แล้วคนที่ปั่นข่าวเต้าข่าวเรื่องนี้ให้หยุดซะ เพราะดิฉันจะนำสืบนะคะบอกเลยว่าถ้ายังไม่หยุดเนี่ยฉันเอาเรื่องแน่แต่คนนี้ที่โพสต์ไปแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องเหมือนกันนะคะถ้าเกิดตำรวจตามเจอก็อาจจะให้เรียกตัวมา แล้วก็มาพูดว่าเธอเอาข้อมูลมาจากไหนคนที่ให้ข้อมูลคนนั้นก็เตรียมตัวไว้นะคะ อืม แม่ทาลิปเบอร์สี่ค่ะทุกคนอยู่ในตะกร้านะคะอ่านี่ไงฮิปโปก็พูดฮิปโปแคลก็พูดบอสบอกไม่ได้มีปัญหากับแม่ก็ใช่ไงก็ฉันไม่มีปัญหากันกระเทยก็จะให้มีให้ได้แล้วแม่เป็นฟรีแลนซ์มีงานแม่ก็ถึงไปไม่รู้จะต้องให้พูดสักกี่ครั้งอ่ะคือคนมันจะให้มีปัญหาได้เบอร์สี่นะคะทุกคนที่ถือไว้นะคะอ่ะภูมิใจหายไปเลยพอบอกให้มันซื้อลิปสติก หายเลย เออ ก็ยังจะให้มีปัญหาให้ได้ไงฮิปโปแคระ แม่งงมากงงมากแม่อุตส่าห์นิ่งเงียบเพราะแม่รู้สึกว่า มันไม่เป็นเรื่องอ่ะฉันไม่อยากจะพูดถึงอ่ะมันก็มันไม่มีเรื่องอะไรอ่ะ เออ วันนี้ลิปสติกของพี่แต่นะคะติดแน่นติดทนมากภูมิใจมันหายไปเลยมันไม่ยอมซื้อดูสิ อ่ะทุกคนอีกห้านาทีแล้ว นะคะอืม <laughs> อยากให้ฉันโดนสตอรี่ส้มไม่ได้ อีนางลูกเซลลู <laughs> ลูกเลดปูด อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูรอบชุดประจำชาตินะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังแม่นะคะใครที่ดูมาไลฟ์แม่แล้ววันนี้ไปแก้ข่าวให้แม่ด้วยแล้วไปบอกอีนั่นด้วยว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการนะคะ เจอกันนะคะจะไปแจ้งความดีไหม ต้องจัดการเนาะเธอ ใครอยากให้จัดการกดหนึ่ง ใครไม่อยากให้จัดการกดสอง อยากรู้ไหมอยากเห็นหน้าเนาะเออ เอาไหม กดหนึ่งไหม ภูมิใจภูมิใจยังไม่ซื้อเลยอ่ะภูมิใจดูสินค้าก่อนเร็วอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งไหม หนึ่งไหม เออ เอาเลยใช่ไหมเธออืม เล่าใหม่แม่หนูเพิ่งมาปัดโท วอลเลย์บอล ซื้อแล้วค่ะกดศูนย์รักภูมิใจที่สุดภูมิใจเป็นลูกสาวที่น่ารักของแม่มากภูมิใจไปแบ่งให้แม่ทาด้วยนะมันสวยจริงภูมิใจจริงๆแต่สีมันอาจจะแบบว่าชัดออกมาหน่อยนะเพราะฉะนั้นต้องทาในวันที่แบบแต่งหน้านิดนึงอ่ะบอกคุณแม่นะภูมิใจฝากแม่ฝากสวัสดีคุณแม่ภูมิใจด้วยคุณแม่ภูมิใจใจดีมากคุณพ่อใจดีมากน่ารักมากแม่เคยแต่งหน้าให้อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูรอบชุดประจำชาตินะคะ โอ้ยเพิ่งจะมาไลฟ์ไปตั้งพักนึงแล้วอืมไปดูสรุปเดี๋ยวมีคนสรุปไว้แน่นะคะไปดูนะขอบคุณนะคะดูรอบชุดประจำชาติค่ะสวัสดีค่ะ